ครับวันนี้มาเจอ พี่เอนะครับ มาจากกรุงเทพ
เทพฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถแล้วก็สัมภาระนะฮะ เป็นนักศึกษาเรียนรู้นะครับชีวิตโลกกว้างใช่ไหมครับ เอ๊ะทำอย่างนี้มา นานเนี่ยฮะกี่ปีแล้วครับ
เอ่อ เที่ยวมาตั้งเด็กเด็กเด็กเริ่มทำก็อายุ เอ่อรถนอนนะอายุสามสิบ
ครับ รถนอนนี่อายุสามสิบ นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอายุ
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอกดีกว่า <laughs> อ่า
<laughs> ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่นะฮะโอ้ใจสู้มากเลยนะฮะ ถ้าผมอยากจะ ติดต่อพี่เอนี่ ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
เบอร์โทรศัพท์นะ
ครับ
ดูหลังรถ
อยู่หลังรถนะฮะอ่าจะไปถ่ายหลังรถนะครับ อ่า ยังไงถ้ามีโอกาสผ่านไปไปทางมวกเหล็กนะ
ครับ
ครับ อืมไป ให้
เอาน้ำบัตรไหมคะ
นิทานให้ความรู้
ครับ
ที่นี่ก็ได้เอานำบัตรมาให้พี่เขาด้วยนะครับ
น้ำบัตรไหมคะ
อ่าเนี่ยผมก็จะ นำขึ้นขออนุญาตนำขึ้น YouTube หน่อย
ครับครับ
นะครับ อ่า ครับ แล้วได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวอะไรต่างๆตัวเองเนี่ยเอาไว้อะไรบ้างไหม
อ๋อ
เป็นหนังสือเป็นสาร
หนังสือไม่มีฮะ ท่องเที่ยวมันเรื่อยๆ
ครับเก็บภาพเอาไว้
แล้วก็ เก็บ ภาพไป
แล้วได้ได้เอานำขึ้นทาง Facebook ทาง YouTube ทางอะไรพวกนี้มั้งไหมฮะ
อ๋อ เอ่อนำขึ้นบ้านหวานหวาน
บ้านหวานหวานใช่ไหมฮะ
ฮะ
พิมพ์ไปที่ว่า
หวานหวาน หวานหวาน
บ้านหวาน
บ้านหวานหวาน
บ้านหวานหวาน นะครับบ้านหวานหวาน หวานนี่หวานน้ำตาลนี่นะหวานน้ำอ้อยนี่นะ
ฮะฮะ
ครับ ที่มาของบ้านหวานหวานนี่มันยังไงฮะ
เอ่อตั้งชื่อให้อะตั้งชื่อให้
หารองเท้าอยู่ห้อง
ไป
เออเนี่ยท้ายใหญ่สุดละ
สวนผึ้ง
อ๋ออยู่สวนผึ้ง
เบอร์แปด
มีสวนที่สวนผึ้ง
บ้าน บ้านอยู่กรุงเทพ
บ้านอยู่กรุงเทพ แถวไหนครับกรุงเทพเนี่ย
ปล่อยไหม
เอ่อแถวเบียงบางใหญ่
แถวบางใหญ่บางใหญ่ออกไปทางนู่นนะนะ
แปลว่ามอมหวาน
บางใหญ่นนทบุรี
บางบัวทองนนทบุรีทางนู้นนะนะครับ
อาที่แล้วไปซื้อรับหนึ่งสายใครวะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูที่รถหน่อยนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะได้
ครับครับครับ
ใส่